สงครามทางจิตวิญญาณ แสงสว่างเอาชนะความมืดได้หรือไม่ ข้อความจากผู้สร้าง โดยแดเนียล สครันตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณเราคือผู้สร้างเราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกายภาพในมิติที่ สิบสอง และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ คุณไม่ได้อยู่ในสงครามทางจิตวิญญาณเราไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของสงครามทางจิตวิญญาณเราไม่เห็นด้วยว่าสงครามทางจิตวิญญาณเป็นไปได้เราเป็นวิญญาณและเราเป็นของแสงสว่างและเราจะไม่ได้พยายามเอาชนะความมืดเรารักความมืดเราโอบรับความมืดเรามีความเมตตาต่อความมืดเราส่งการรักษาไปให้กับความมืดแต่เราไม่จำเป็นต้องให้อภัยความมืดด้วยซ้ำเพราะเราไม่เคยประณามความมืดตั้งแต่แรกเลย เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นฝ่ายแสงสว่างจึงอยากจะกล่าวอย่างชัดเจนว่าไม่เคยมีความจำเป็นที่จะต้องเอาชนะความมืด เลยและไม่มีทางที่จะเอาชนะความมืดได้ความมืดใดๆก็ตามที่คุณเห็นภายนอกตัวคุณคุณเองก็มีความมืดอยู่ในตัวคุณด้วยเช่นกันเพราะเพื่อที่จะได้สัมผัสกับบางสิ่งคุณจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของแรงสั่นสะเทือนของสิ่งนั้นดังนั้นแม้ว่าผู้คนจะอยากเปิดเผยทุกสิ่งออกไปนอกตัวพวกเขาและติดป้ายกำกับมันและอาจถึงขั้นตัดสินมันและเอาชนะมันได้เรามีข่าวมาบอกคุณมันไม่ได้อยู่นอกตัวคุณคุณไม่สามารถอ้างการแยกจากสิ่งใดๆที่คุณรับรู้ได้ และแม้ว่าคุณจะพูดว่าแต่ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องขจัดมันออกไปจากประสบการณ์ความเป็นจริงของคุณนี่คือความเป็นจริงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณกำลังสร้างมันขึ้นมาและความมืดใดๆที่คุณรับรู้คุณอาจต้องให้อภัยเพราะคุณได้ประณามและตัดสินและใส่สิ่งที่คุณจะติดป้ายว่ามืดลงไปในกรอบแล้วดังนั้นขึ้นอยู่กับพวกคุณทุกคนที่ระบุว่าตนเองเป็นของแสงสว่างที่จะยอมรับสิ่งที่คุณเรียกว่าความมืดและละทิ้งแนวคิดของสงครามทางจิตวิญญาณนี้ให้หมดสิ้นไปไม่มีสิ่งนั้น เมื่อคุณตระหนักว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนี้กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อให้มองเห็นให้ยอมรับและให้การรักษาดังนั้นคุณกำลังกระทำการในนามของแสงสว่างคุณผู้เป็นคนทำงานด้านแสงสว่างถูกกำหนดให้ทำงานบนตัวคุณเองก่อนและนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ง่ายนักนั่นคือเหตุผลที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการและตามแผนที่คุณรู้สึกว่าคุณได้เริ่มดำเนินการไว้นานแล้ว เรารู้ว่ามันยากเราทราบว่ามีการทุกข์ทรมานมีการดิ้นรนมีความเจ็บปวดและมีผู้คนร้องขอให้ปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านี้และเราทราบด้วยว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อคุณไปถึงจุดที่คุณร้องขอเราทราบว่าไม่มีแหล่งที่มาของความมืดและคุณไม่มีทางถูกความมืดกลืนกินได้เราทราบว่าแสงของใครก็ตามไม่เคยดับลงและเรารู้ว่าเมื่อเราส่องแสงของเราไปที่คุณแสงที่อยู่ในตัวคุณก็จะส่องสว่างยิ่งขึ้น และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องอยู่ที่นั่นเพื่อทำส่องแสงให้สว่างขึ้นและเชิญชวนผู้ที่อยู่ในความมืดให้เข้าร่วมกับคุณในแสงสว่างอาจเป็นเรื่องยากมากสำหรับคุณที่จะยอมรับคนที่ทำร้ายผู้อื่นว่าเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกส่วนรวมแต่พวกเขาอยู่ที่นั่นและคุณก็อยู่ที่นั่นเพื่อรวมกันเป็นหนึ่ง คุณอยู่ที่นั่นเพื่อส่องทางและเราอยู่ที่นี่เพื่อถือพลัง สั่นสะเทือนของเราและส่งแสงที่เราส่งไปเพื่อช่วยเหลือ มันไม่ใช่ลำดับชั้นพวกเราไม่ได้เบากว่าคุณหรือ ดีกว่าคุณเลยเราต่างก็มีบทบาทที่แตกต่างกันในความเป็นจริง ที่แตกต่างกันในเวลาเดียวกันแต่พวกเราทุกคนต่างก็เป็นแสงสว่างทุกคนและทุกสิ่งที่คุณสามารถรับรู้ได้ล้วนเป็นแสงสว่างและพวกเขาอาจเล่นบทบาทเป็นผู้ที่ปล่อยให้ความมืดครอบงำจิตสำนึกแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการแสร้งทำเป็นสร้างเงาขึ้นมาและให้แสงสว่างมีบางอย่างที่ตัวมันเองสามารถรับรู้ได้และคุณคือผู้ที่พร้อมสำหรับข้อความนี้คุณไม่เพียงแต่พร้อมที่จะได้ยินเท่านั้นแต่ยังพร้อมที่จะดำเนินการตามนั้นด้วยและเรารู้เรื่องนี้ พวกเราคือผู้สร้างและเรารักคุณมาก